ฮะที่จะบอกคุณ
ไม่เป็นไรหรอกใจเย็นนะผู้กอง ช่วยพิจารณาเรื่องบางอย่างให้หน่อยได้มา
ทำไมล่ะ
ผมรู้จักเขาดีกว่าคุณนะเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนน่ะชอมสกี้เอ่ยคำพูดหนึ่งซึ่งน่าจะสำคัญนะบอกว่าเขากับเพื่อนๆน่ะกำลังจะไปทำอีวอน เธอก็ไม่ชอบชอมสกี้แล้วก็ไม่ปิดบังความคิดเห็นที่มีต่อเขาเลยนะ พวกเขาน่ะเมาเหล้าแล้วก็พากันไปรออีวอนระหว่างทางที่เธอกลับบ้านแล้วก็ข่มขืนเธอนะพวกเขาทำอย่างนี้จริงๆนะ
เฮ้เฮ้เฮ้
คุณไม่รู้จักชอมสกี้กับยูซุปหรอกยูซุปน่ะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้แน่นอน3 คนหรือว่า4เนี่ยเป็นแค่ทฤษฎีของผมนะวางแผนเล่นงานเธอด้วยการข่มขืนเธอ เธอไม่ใช่คนแบบที่จะยอมทน เธอจึงฆ่าพวกเขาทีละคนทีละคน
แล้วทำไมเธอถึงไม่แจ้งเรื่องนี้กับตำรวจล่ะ
ก็ดูสิ เธอไม่ใช่คนแบบที่จะพึ่งพาตำรวจนะเมื่อมีความแค้นที่ต้องชำระ
ฟังคำพิพากษาจำเลยไม่มีความผิดจริง รัฐจะเป็นผู้จ่ายค่าใช้จ่ายในศาล คำตัดสินนี้มีที่มาจาก
คุณคิดยังไงเรื่องของบอริส
เขาขี้โม้พูดเพื่อให้คนสนใจเขาเท่านั้น
เขาควรตามทุกร่องรอยนะ
<laughs> นี่ก็เรามีนะ
อาจจะมีก็ได้นะ บอริสกล่าวหาผู้คนทุกประเภทเลยนะเพื่อนเกย์ของชอมสกี้อีวานก็โดน
ทำไมเหรอคำถามนี้ดีมากเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาอยู่ที่นั่นวันนั้นหรือยิ่งไปกว่านั้นในรัศมีไม่ไกลด้วยนะ
อือฮึสวัสดีครับ
อืม อืม
อือฮึเข้าไปได้ไหมฮะ
อือฮึ
วันเนี้ย
อืม ฉันด้วย
ฉันอยู่บ้านตอนเกือบจะเที่ยงคืน เมื่อคืนวานซืนนะ โคลิน่าเนี่ยอยู่คิดเงินแทนฉัน
ก่อนนั้นระหว่าง5 ทุ่มถึง5 ทุ่มครึ่งล่ะคุณอยู่ที่ไหน
ก็อยู่บ้านอีกนั่นแหละ ฉันไม่ได้มาที่นี่เลยเพราะว่าฉันปวดหัวนะ
คุณอยู่คนเดียว ตลอดเหรอ
ฉันไม่เคยพาใครกลับบ้านด้วย แค่นี้เหรอ
เออใช่ แค่นี้
ทำไมฆาตกรถึงได้อุตส่าห์ลำบากลำบนปีนไปรัดคอชอมสกี้บนหลังคาลิฟต์เพราะอะไรกัน
คุณพอจะนึกออกไหมล่ะ
มีฉากแบบนั้นในหนังเรื่องหนึ่งของเขา แต่ชอมสกี้แสดงเป็นฆาตกร และเหยื่อเป็นหญิงสาว
ลงโทษที่แสดงหนังฆาตกรรมงั้นเหรอ
และพวกเหยื่อก็มีบางอย่างที่เหมือนกันนะ
อะไรเหรอ
ในหนังสองเรื่องชอมสกี้รับบทเป็นโจรที่ตำรวจจับไม่ได้ คล้ายๆกันกับ เรื่องของยูซุป
แต่ที่ต่างกันก็คือเรื่องหนึ่งเป็นความจริงแต่อีกเรื่องหนึ่งเป็นหนัง
ถ้าเป็นเรื่องโรคจิตแล้วมันทำท่าจะเป็นแบบนั้นด้วยล่ะ <laughs> งั้นพวกนั้นก็คงเริ่มสับสน
ดูที่ผมเจอมาสิเอาละ ขยายให้ใหญ่ขึ้น4เท่า ขยาย8เท่าขยาย16เท่า ขยายให้ใหญ่32เท่า หมายเลข7ตัวถูกเขียนลงบนกระดาษแผ่นนี้ก่อน ตัวเลขนี้พออ่านออก6ตัว เนื่องจากมีความห่างระหว่างตัวเลขอยู่จึงพอจะเดาได้บ้างว่ามีทั้งหมด7ตัว นะครับ3 3 2 4 x 8 9
หมายเลขโทรศัพท์นี่
แสดงว่าฆาตกรต้องเคยคุยกับ1ใน10คนนั้น
อย่ารีบร้อน อย่างแรกเราไม่ได้ข้องแวะกับคน10 คนแต่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ ประการที่สองฆาตกรหรืออาจจะไม่ใช่ตัวฆาตกรก็ได้ เขียนหมายเลขนั้น แต่ว่าได้โทรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องลองไปดูกัน
คุณสตรอปคะภาคหลังเนี่ยมีใครโทรมาหาบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อ มีค่ะ ลูกสาวฉันโทรมาเมื่อเช้านี้จากคาร์ดิเทียนนะคะ
เราสนใจผู้ชายเป็นพิเศษนะคะ
ผู้ชายที่โทรมาน่ะเหรอ <laughs> นั่นมันนานมาแล้ว น้องชายฉันในวันคริสต์มาสกับวันเกิดฉันน่ะนะ